สไตล์การชกเป็นมวยซ้ายครับเตะซ้ายต่อยซ้ายเป็นมวยฝีมือครับ
การซ้อมที่นี่ดีมากครับพร้อมหมดทุกอย่างเลยครับที่นี่เขามีการฟิตซ้อมและมีที่ยกเวทพร้อมที่ให้นักมวยแข็งแรงครับ
ตอนเช้าก็ตื่นมาตี 5ครับใช้เวลาประมาณ4ชั่วโมงครับเป็นหนักที่วิ่งครับ12 กิโลครับวิ่งกลับมาก็มีเล่นกล้ามท้อง bodyweight เตะเป้าครับเตะกระสอบการซ้อมมันก็จะ เบาก่อนแล้วครับทำร่างกายแล้วก็ค่อยๆหนักขึ้นไปเรื่อยๆหนักขึ้นไปเรื่อยๆครับพอซ้อมเสร็จก็นอน ประมาณ4ชั่วโมง5ชั่วโมงครับนอนตั้งแต่10 โมงครับถึงบ่าย 3ช่วงเย็นก็ มาเตะเป้าครับเตะกระสอบปั้มแล้วก็เช็คฟิตแล้วก็ มีทวนเชิงเล่นเชิงกันแบบอย่างเงี้ยแก้ทางมวยอะไรเงี้ยเขามีนักวิทยาศาสตร์การกีฬาคอยให้ทำตามก็ซ้อมตามที่เขาวางโปรแกรมไว้ครับ
แตกต่างกันมากครับเมื่อก่อน เราจะมีแค่กระสอบทรายและการวิ่ง เตะเป้า ต่อยเป้าหมัดเท่านั้นนะฮะเมื่อก่อนแล้วก็จะมีวิ่งช่วงเย็นแค่นั้นแต่ก็ต้องซ้อมให้ถึงนะฮะ สมัยก่อนเดี๋ยวนี้เขามีมาเพิ่มนี่มันก็ยิ่งถึงไปใหญ่เลย
การฝึกซ้อมนะครับ ซึ่งผมก็มี ความโชคดีที่ได้น้องคนหนึ่งที่เขามีความรู้เรื่องวิทยาศาสตร์การกีฬาจริงๆนะครับ ก็คือน้องฮอตนะครับ ซึ่งเป็นเขาเรียกว่านักชีวกลศาสตร์นะครับ การซ้อมแบบเมื่อก่อนเนี่ยเขาใช้ความเชื่อในการฝึกซ้อมนะครับเขาจะดูเหงื่อเป็นเม็ดๆถือว่าร่างกายดี จะมีการถ่ายยา จะมีการบำรุงแบบที่คนโบราณเขาคิดสูตรมาแบบนั้นนะครับ ซึ่งช่วงแรกๆก็มีปัญหาในเรื่องของการปรับเปลี่ยน เพราะว่าเทรนเนอร์ก็ยังเป็นกลุ่มคนเดิมๆนะครับ ก็ต้องมาปรับเปลี่ยนกันว่าทำแบบนี้แล้วมันจะทำให้เราดีขึ้นอย่างไร อธิบายให้เข้าใจนะครับ ก็ปรับเปลี่ยนไปเยอะนะครับ ทั้งวิธีการซ้อม การใช้ heart rate มาเป็นตัวตัดสินว่าซ้อมดี ซ้อมไม่ดี ฟิตไม่ฟิต ผ่านไม่ผ่าน ใช้เรื่องของฟิตเนสเข้ามาเสริมนะครับ เรื่องของการเสริมกล้ามเนื้อนะครับ ให้มีความแข็งแรงมากขึ้น ก็หลาย ๆ ส่วนผนวกกันก็ทำให้ ก็ผมว่าพัฒนาการของเด็กในค่ายก็ค่อนข้างจะชัดเจน
จริงๆ เพชรยินดีเนี่ย เรา ไม่ค่อย weight training เท่าไหร่นะ เอาตรงๆแล้วเราจะเขาเรียกเป็นเล่น strength conditioning มากกว่า คือว่า weight training เนี่ยมันคือการยก weight ซึ่งบางทีการยก weight เนี่ยเรายกท่านี้ก็จริง แต่พอขึ้นไปต่อยมวยจริงอ่ะ การเคลื่อนไหวของมวยมันไม่มีท่านี้ มันไม่มีท่า squat เพราะฉะนั้นแล้วเราเลยเล่นเป็นแบบ strength conditioning ก็คือว่าให้นักมวยเล่นกับอุปกรณ์ พวก medicine ball หรือบาร์เบลเนี่ยแต่ออกการเคลื่อนไหวที่เสมือนจริงกับการต่อย อย่างเช่นยก medicine ball แล้วก็เคลี้ยงไปอัดกำแพง หรือว่าถ้าถือบาร์เบลก็ออกให้มันเป็นเหมือนแบบ step การต่อยมวยอะไรพวกนี้ครับผมเชือกก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่เขาเรียกว่า มันทำให้เราทนกับความเหนื่อยของงานได้หนักขึ้นในขนาดการที่เข้ารัดเข้าปล้ำอะไรประมาณนี้ครับผมมันเหมือนว่าการเล่นเชือกเนี่ยมันทำให้ได้กล้ามเนื้อ ของแขนและหัวไหล่เนี่ยเต็มๆ
บุญหลงเด็กเชื่อฟังดีฮะเวลามีรายการอย่าง25 วันเงี้ยถ้าครูบอกว่าบุญหลงเก็บตัวบำรุงร่างกายเขาทำทันทีครับเสี่ยโบ๊ทเนี่ย เขาบำรุงดีครับ เวลาเด็กกินก็มีสเต็กเนื้อมีอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ก็มีอาหารตามกินตามที่เขาบอกครับช่วงลดน้ำหนักนี่ก็กินพวกผักกินพวกปลาอะไรเงี้ยครับก็มีก็กินปกติมั่งครับแต่ว่าก็มีคุมบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยครับ
ณวันนี้เนี่ยบุญหลงแน่นอนครับทุกคนรู้อยู่แล้วว่าเป็นมวยประเภทไหนเป็นมวยเตะซ้ายรุนแรงเป็นมวยที่ออกอาวุธเจ็บแต่ว่าสิ่งที่สำคัญก็คือจะพัฒนาเด็กยังไงให้ก้าวไปสู่ระดับท็อปให้ได้ก็คือการเพิ่มอาวุธให้มันมากขึ้นนอกจากมีแข้งแล้วต้องมีอะไรเสริมเข้าไปเพื่อที่จะทำให้คู่ต่อสู้จับทางไม่ได้นั่นคือสิ่งที่บุญหลงต้องฝึกซ้อม
ก็ฝากถึงน้องๆที่อยากมาเรียนมวยนะครับก็ต้องมีความตั้งใจมีความอดทนครับเพราะว่ากีฬามวยเป็นกีฬาที่ลำบากครับ ต้องมีความอดทนสูงครับถ้าเกิดผ่านจุดนั้นไม่ได้ก็ชีวิตก็จะดีขึ้นครับเจอหลายอย่างครับเจอทั้งคนกดดันรอบข้างแล้วก็ทางด้านการเรียนด้วยเพราะว่าเราจะมีเวลาน้อยกว่าเด็กคนอื่นเขาครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่ความอดทนครับแล้วมันก็จะผ่านไปได้ครับผมสำคัญที่สุดก็คือวินัยนักกีฬาครับไม่มีสิ่งอื่นสิ่งใดที่สำคัญเท่ากับวินัยนักกีฬาครับสุดสามารถขาดวินัยก็ไร้ค่าครับผม